ลูกค้าทุกคนเนาะเมอนี้ออนสีนี่ชีมดีๆมากน,น,น้ำเสนนเนาะจะเป็นชีม้มอยันที่เนาะจะอันนี้จะเป็นขีม้มอยันที่สูดสีฟาสูดดังเดิมช่วยรักษาซิวฝาเล่ยะก้าจุดจางลำและ่ก็ร้อยลำร้อยแดงที่เกิดขึ้นจากซิวเนาะรือว่าผู้ยิ่งก็ใส่ได้ผู้ใส่กับใส่ดีเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ขี้ม้อยยันที่สุดหนึ่งราคา200บาทนอตดีกว่าถ้าได้เป็นเนงินดาวก็ทุกสิบพันกีบตอนนี้ทั้งหมดจะมีหายาเนะซีนี่สบู่แดีกันมีขี้มท่ากอนนอตนะสามตัวตเดีมนะีวกันแดดแนเนาะดี๋ยวสิีมากแกให้เป็นแบี่ขี้มข้าสซีมาบ่าวึงนสบู่มันได้เนาะสบู่แมนใส่สำหรับหลังนะ ดังนาได้กันระบายโมทีระบางคือวันมันขอตาเนาะเพราะว่าเวลามันขอตามันเสียบเด้สบู่ตัวนี้เสฟแห้งเสบแห้งก็สบู่ตัวอื่นด้วยอันนี้ไม่ีแห้งเนาะอันนี้สบู่หลังจากเขาใส่สมุน่ากรนอนท่าหลังหนาด้วยสบู่แล้วเขาตัดสีมาใส่ตัวนี้เนาะตัวนี้สิเป็นเจลเจลหวานทั้งจระเข้มันจะเป็นบาลทั้งจระเข้เนาะเท่ากับสีใสยอดรงหนานิดหนึ่งเนาะ เอาลายกวนนี่ก็ไลายกวนนี่ห้าสุดท้ายเป็นสี่ทาสมมุิวันนี้เป็นหนาเพราะน้อง,งกระท่ารูปหนาด้วยทาลูกม,มันสิเป็นเหนียวไซส์คือทาก่อนนอนด้ะลูกค่ะถ้าทาก่อนนอนเร็วถ้าทาเจียวเดียวถ้าก,กระสีมาทาตัวที่สองเนาะเพราะว่าก่อนนอนมันสีมีสามตัวสามตัวมี่น้องอันนี้มันสิเป็นสีเซสไซสลูกค่ะอันนี้กับทาก่อนนอนอก,กัน เท่ากับเปะมาหนิดนี่ยเท่ากับท่าใส่ใบหนาเพราะว่าท่าลุ้งใม่ไปท่าท่ามัางตัวหนาะเลยลำคอเนาะที่สำคัญอย่าดึงคอเดียวท่าไปท่าไปหนาะเข่าข้อดำอะไได้ดเุกค่ะต่อไปเท่ากับมาท่าเนาะเป็นตัวที่สามอันนี้เป็นตัวท่าท่านมาคุนที่หนาะมีซิวเนาะลูกค่ะแต่ท่า ตรงที่มันเป็นซิวเนาะสมมติยี่หมองน,นี่เป็นซิวท่าเป็นซิวหรือว่าคุ่นมีฝ้ากันทาถั่วนาอะไรเรือว่าร์เดียวใส่ห้าอยากทาถั่วนาอะไรท่าเขาก็ไปหนาเลยถ้าบนอยางแต้มจืนเป็นจุดกละจายทากุณเป็นซิวเป็นมีดยังไงนะคะแต้มใส่เป็นมีดซิวนะการยายคือการน็อตแตคือสามตัวกัจ้เขงไปเนาะทาก่อนเนาะต่อไปสมมติว่าทาขิมนเดียวเข้ากันน็อตื่นขึ้นมาเข้ากับมาล้างหน้าด้วยสบูอสอบ่ตัวนี้เนาะสบู่มอญฮีเด็ก เอาสติกนาแล้วพลาสติกเต่งนาเดรสซีนีกันแดดเนาะในสูตรซีมีกันแดดนัหนเนาะมันสะเป็นกันดแดดกันแดดสีเป็นเนี่ยสีแบบเป็นสีขุ่นๆนะพลาสติกขุ่นๆคือกันแดดทั่วไปอย่างเนี่ยแบบอะไรบ้างซุ้มรองพื้อะไรไอะไรกันสิเนาะเป็นกันแดดแบบซื้อๆยืดเปรี้ยวเลยคือห้องใส่ไหล่ก็พิมตัวอื่นได้ใส่วมกับคิมตัวอื่นได้ฉมนบอกว่าอยากใส่วมกับรองพื้นก็ได้ อันนี้ทาก่อนแต่งงนาน้อลูกค้าห้าลังถ้าลังน้ำวยสบูเล่ห้ากัมาทาดตัวนี้แต้วกท่าขี้ม่วงปีกล่งกระไดน้อลูกค้าแล้วข้ากัแต่งงานแล้วก็ซีดเยแล้นสมาร์ททิปทูนน้ำแข็งเนขาวเนาะโอเคอันนี้สีตกลงไปเนาะเสร็จนีก็ะราคค่องร้อยบาขั้นูุคคาคุณได้สนใจกระถากินบล็อกมาลหยเนาะตอนี้าเปิดทับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วปัทเทศทั้งล่าเลยกับทาอีนาะ เปิดวิ่เพียงหาสุดานั้นเนาะคันหาสุดกาเจ็ดร้อยเศร้าบาทเนาะกาเลยเป็นตัวแท,น,ทนเนาะเอาส่งทางดาวเลยมาถ่ายจะ้ะถ้าสนใจก็อินบ็อกซ์มาได้เลยนะจ๊ะขันอย่างนี้นะขาวๆนะสุดใจคุณยิ่งกับใส่ไสายจะใส่กับใส่ลาลูกค้าเดลเต้ได้เนาะตันทักแต่ที่สำคัญเท่าสังกเกตเพื่งขันหยานเจอคล่งองๆทากคล่องๆมันสิบกากามีกมารการเล่นกับเบื่อ้กากคงแท้ก็สิมีการเล่นกับเบื่อูกค้า อันนี้คือกล่องมันแตกเพราะว่าไมค้าจังมาแล้วมันแตก่ะข้าส่งมาให้โอเคขอตัวลาไปก่อนแม่ฉันใจกับอินบอกมาเลยเนาะ